มาทำไข่เจียวใส่มั่วกินกัน เริ่มแรกนะครับ เรามาหั่นหัวหมูใหญ่กันก่อนนะครับ แล้วก็มาแกะหมูยอกันเลย หมูยอห่อใบตองนะครับ นี่ใบตองหนาๆหมูยอน้อยๆแล้วก็มาใส่หมูยอนิดนึง แล้วก็มาตอกไข่กันก่อนเลยนะครับสองฟองนะครับ แล้วก็มาเจียวไข่กันก่อน เจียวไปเจียวมาแป๊บนึงนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไป แล้วก็เจียวนะครับ เจียวให้มันแตกตัวนะครับ เข้ากันดี แล้วก็ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ใส่หอมใหญ่กับหมูยอที่เราหั่นไว้ลงไปนะครับ อันนี้เป็นกะเพราหน้าบ้านนะครับ เหลือก็เลยใส่ไปนิดนึง นี่ไข่เจียวอะไรบ้างก็ไม่รู้ พอน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เช็ดที่หน่อย แล้วก็เอาไปลงไปเลย ลงไปทอดกันได้เลยนะครับ อันนี้ทอดให้สุกเลยนะครับ นี่พอสุกแล้วกลับด้าน เช็คแล้วสุก สีเหลืองทองกลับด้านเลย นี่ อันนี้ใช้ไฟอ่อนค่อยๆทอดไปนะครับ เดี๋ยวหมูไม่สุกนะครับ แต่ผมทอดนานแล้วนี่สุกแล้ว แน่นอนชัวร์ป้าบ นี่น่ากินไหมครับ ไข่เจียวมั่วซั่วของเรานะครับอันนี้